สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบเจ็ด นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์เนี่ยนะ อ่ะตัวเด่นลาวสตาร์วันนี้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ นะคะ วิ่งรูด เก้า กับ ห้า นะคะ วันนี้ฝัน เก้า นะ แต่วินในตารางก็จะมี เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง สี่ สี่ สอง สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะคะ อ่า บางตัวแอดมันก็จะไม่มีในตารางนี้นะคะ แต่ว่าแอด จับของลาวสตาร์มาใส่ด้วยนะคะทุกคน ตัวเจาะนะคะ เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ สอง สี่ สี่ สอง บนก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง นะ แอดเน้นวิ่งรูดเหมือนเดิมนะคะ วิ่งรูด เก้า กับ ห้า ฟัน เก้า นะคะ วันนี้ เก้า ก็อาจจะมาอีกนะคะ ทุกคนลอง วิ่งรูดดูเนาะว่าแอดเน้นวิ่งรูด เน้น วิ่งรูด เออ เน้นวิ่งรูด อืม อ่านออกไหมวะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงยาวๆเลยนะคะ ให้ ครบถึงดาวโจนส์นะคะทุกคน โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า